ภาคยูซาลิสกันนะครับผม แต่นักศึกษาตอนที่สอง เนาะอาจารย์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 จะเต้นยังไงก็น่าเหมือนเดิมแหละไอ้ว่าดังนั้นอืม เฮ้ยกระเด็นเลยเนี่ยเฮ้ยคิเรเตโกะมันหลับอยู่ <laughs> เข้าไปกันเราจะต้องแอบตีมันให้ได้ โอเค มา <laughs> คิเรเตโกะมันหลับอยู่ <laughs> นี่นะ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  นี่นะนี่นะนี่นะไอ้ย่าฮ่าฮ่านี่แน่ เอาหายไปไหนแล้ว โอ้ แก แกนะแก แก รบกวนเวลานอนโก้ ไอ้นี่นะตี เฮ้ยทับมันก็ได้อีตี รับไปหมดเว้ย โอ้นี่มันบ้าเลยเนี่ย ออกไป มา อืมอร่อยดีนะ เอามาเอาลูกระเบิดมา นี่แน่ ตูมา มันฟิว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  อืม พวกแกต้องตายไปกระดาษเอสีนี่หมดเลย ออกไปหมดกูจะนอน อาจองอาจองอาจองฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ มันบ้าเลยเนี่ย แต่ว่าอันสาตอนที่สิบสาม วันนี้วันที่ที่ยี่สิบหกแล้ววันที่ยี่สิบห้าแล้ว ว้าวนี่วันที่สิบหกแล้วอีกหนึ่งเดือนเราจะได้ออกไปแล้วฮะ แล้วเก็บของให้เรียบร้อยรูบิกตุ๊กตา อืมก็จะออกจากคุกเกอร์กับรองเท้าให้สะอาดสั้นหน่อย แมลงวันเลยจะตายนี่แหละ โอ้ติดรอยละคัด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 ฮ่าดีเดียววาว อืมอ่านหนังสือรอดีกว่าฮะอืมนะ รองเท้าลายดาวมีลดราคาแค่วันนี้วันเดียว
มา จะเอาเสร็จเสร็จให้เราครับ
อืม เมื่อของ เอาไปคุกกันเถอะปูติน เออออกจากดิ อืมเป็นพลัง อ่าแหกคุกกันดีกว่า อ่า เฮ้ยมีคนแหกคุกมีคนแหกคุกว้าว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  แหกคุกเธอจะเขียว ล่อฮะฮะอสุจิ ไอ้ไอ้แน่ โอ้กูตายเลย เร็วเร็วรีบขับรถหนีเร็วฮ่าเวลามาแล้วเวลามาแล้ว เร็วเร็วขึ้นรถแล้ว อืม บ๊ายบายนะคุก ต่อไปจะเป็นซีซั่นสองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพากย์ซีซั่นสองด้วยสองตอน ซีซั่นสอง
อันหนึ่งหลายก่อน
โอ้
ตอนที่หมดแล้ว
เจ็บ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 
หาตู้
เจ็บเจ็บเจ็บ บิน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  โอ้ อืมโอ้โห ออกไปแล้วจากคุก ตอนน้องสาวตอนที่หนึ่งจุดห้านี่ห้า ตอนน้องสาวตอนที่สี่ ออกมาจากคุกแล้ว ออกมาจากคุกแล้วแฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเกิบกันหนึ่งนะ ที่จริงเขาเรียกว่ารองเท้า ถ้าจะเปิดลงรับสดชื่นหน่อยนะ อ่า ระวังตายนะเอ้ยเกือบโดนแล้ว ผู้ใหญ่เคยสอนว่าอะไรนะ ระวังรถ อ้า อาจารย์ เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ เฮ้ยเฮ้ยขับรถไม่มีมารยาท จะตายแน่ อยู่ด้านนี้คือการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ให้ความร่วมมือด้วยนี่เนี่ยชน ชน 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 นี่ใครชนวะมึงชนอะไรกันนักกันหนาวะมึงตายแน่คนที่ชนอ่ะเออที่นี่กบมันมาแล้วชนเลยจัดใช่ชนเลยอี อย่างนี้เหรอไม่ใช่ชนไหนนี่นะนี่นะนี่นะตายตายมึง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 ตายโอ้ โอ้ตายต้องเสียอีกแล้ว อืม รอด้วยรอด้วยกินโกจอดรถรอก่อนเดี๋ยวให้จะจอดรถรออีกห้าร้อยเมตรจะจอดรถ ว้า กินเลยเกิด
ไปหาเอาเผ็ดๆมาให้กินไหม
กระดาษนักศึกษาตอนที่สิบห้า ลาลาฮะฮะลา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 ฮะฮะลาลาจะยกตั้งจะอบ ลาลาหูอะไร เออเออเอามาเฮ้ยแล้วบรรทุกโปรตีน เออ เฮ้ยนี่คือการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ เขาบอกตอนนี้มีไก่ยักษ์ผ่าน ไก่ เออมีรถมาแล้วเบนเบนพวกเราเบนพวกเราต้องบิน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 เออ โอ้ไอ้ไฟแดง เฮ้ยทำไมก็ไอ้ชนแม่งเลย อืม เย้ วอยน้องหิว เก้าเคียนันโกขาไปสีโปรตีน อ้าไม่นะ วัวสูงมาก เป็นลมแป๊บ เออทำไมมันลอยลอยวะเฮ้ย โอ้นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมา ตาน้อยหรรษาตอนที่สิบหก โอ้สูงมากเลยเราจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้สูงมากเราทำยังไงดี เฮ้คิเรเนโกรู้ไหมนะต้องทำยังไงทำยังไงฉันก็ไม่รู้เออคิเรเนะ ไปสนใจปูติน เฮ้ยโอเค งั้นก็ เจ้าเป็ดน้อยงั้นก็ไปเลยนะเจ้าเป็ดน้อยเจ้าเป็ดน้อยไปเจ้าเป็ดไป บิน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  อืมน่าก็น่ากินจังเฮ้ยนี่แหละ เออเจ้ากบอย่าบังสิ อะไรอ่ะไอเคี้ยวอะไรนั่นน่ะเจ้ากบ โอ้ หัวใจจะวายหัวใจจะวายหัวใจจะวายอะไรเนี่ยเราจะมันไม่ไปสักทีวะนี่รถมันไม่ไปวะเฮ้ย มานะถึงแล้วกู กูไม่ยอมให้พี่ตกด้วยนี่นะนี่ไอ้เชี่ยหมาแล้วพุ่งไปเลยอ้า อ้า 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 สูงเสียดฟ้า น่า เล่นโกละเอาโปรตีนครับเอาโปรตีนครับไปสิฮ่าครับครับโอ้ย